สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่างบินรถมือสองนะเห็นผมก็จะต้องมีรถมือสองมารีวิวให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันอีกแล้วนะครับอยู่ข้างหลังผมนะเป็น nissan big m ฝาแดงนะ นี่นะครับ ก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันเนาะรถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอยู่อำเภอหล่มเก่านะ โอเคเพื่อไม่เสียเวลาเนาะขอกลับกล้องรีวิวเลยดีกว่าเนาะไปครับ
เนื่องจากการรีวิวรถแต่ละคันไม่ใช่รถของช่างบินรถแต่ละคันมีเจ้าของที่ต้องการขายให้มารีวิวให้ราคาแต่ละคันต่อรองกับเจ้าของรถเองได้เลยก่อนตัดสินใจซื้อควรมาดูรถด้วยตัวเองช่างบินรถมือสองจะลงคลิปทุกวันเวลา 18:30 น.เชิญรับชมคลิปได้เลยครับ
นี่นะครับก็เป็นรถ nissan big m ฝาแดงนะคันนี้เป็นป้ายจังหวัดพิษณุโลกนะครับบน8760จังหวัดพิษณุโลกนะครับนี่นะ8760นะ สีดีบางๆเลยครับคันนี้ บางๆเลยภาษี2566นะ รถปี2537นะแต่ว่ารถพศนะครับมกราคม2566นะครับนี่นะรถมีพวงมาลัยข้างหน้าด้วยนะ บางๆเลยครับคันนี้นะ นี่ เป็นรถแคปนะคันนี้นะพวงมาลัยพาวเวอร์นะคันนี้นะ เดี๋ยวดูรอบๆคันก่อนนะครับคันนี้ บางๆเลยทีเดียว นะ บางๆเลยทีเดียวนะครับ นี่นะ รอบๆคันนะครับ ตัวเปิด กระบะหลังนี่เป็นจุดเดียวนะครับ เปิดใช้ได้นะนี่ เดี๋ยวดูใต้ท้องสักหน่อยนะครับ มียางอะไหล่ด้วยหนึ่งเส้นนะครับ เราคันนี้ดีเซลนะ ดีเซลนะคันนี้นะครับ ไปเดี๋ยวไปลอง ทดลองดูด้านในกัน เดี๋ยวจะมีดูเครื่องยนต์ด้วยนะครับ กระจกเป็นกระจกมือหมุนนะ ใช้งานได้นะ เบาะดีครับวันนี้ เบาะดีนะ ปิดกุญแจ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์สักหน่อยนะครับเลขไมล์อยู่ที่ 554,507 นะครับ เดี๋ยว เบลมีครับ นี่ครับสายคาดเบลนะครับ มีนะ เดี๋ยวลองสตาร์ทสักหน่อยนะครับ เปิดกุญแจมา สตาร์ททีเดียวติดเลยครับคันนี้ แอร์เย็นด้วยครับ แอร์เย็นด้วย แอร์เย็นเลยครับคันนี้ ไปเดี๋ยวไปลองทดลองขับขี่กันเนาะ กระจกดีนะกระจกไม่แตกไม่ร้าวนะครับ รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะ ไป อ๋อนี่นะครับ พวงมาลัย power นะคันนี้นะก็เข้าง่ายนะครับ ตามคอนโซลต่างๆนะครับ เครื่องดีแต่ว่าวัดรอบไม่ขึ้นนะแต่ว่าไมล์ขึ้นปกตินะครับเนี่ย พวงมาลัยใช้ได้ไม่กินซ้ายกินขวานะครับ ก็นิ่งเลยครับวันนี้ ได้พวงมาลัย power นะ เบรกดีครับ นี่ ก็สำหรับ nissan big m ฝาแดงคันนี้นะครับ เจ้าของนะครับเขาเปิดราคาไว้ที่ 85,000 นะ 85,000 บาทนะครับสำหรับใครสนใจนะก็โทรมาคุยกับเจ้าของรถก็ได้โดยตรงนะ เดี๋ยวผมนะครับจะปักเบอร์เจ้าของรถนะครับ ไว้ที่ชื่อคลิปนะ แล้วพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่นะ เวลา 18:30 น.เหมือนเดิมสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ